สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ วันนี้ใครที่ชื่นชอบเกมมือถือสไตล์ Play and Earn นะครับ ผมมีเกมมือถือสไตล์ Play and Earn ที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ มาแนะนำให้ฟังนะครับ ชื่อเกมว่า Last Odyssey นะครับ จะเป็นเกมแนว RTS นะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องทำการสร้างฐานนะครับ สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ แล้วก็มีการสร้าง unit นะครับ เพื่อที่จะทำการออกไปต่อสู้นะครับในแผนที่โลกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าในระบบเกม RTS เนี่ยก็จะมีการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ เกมนี้จะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง มีรูปแบบการ earn มีโทเค็น มี NFT อย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาฟังไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันกับ Last Odyssey ใน TopGame Thailand Game Review ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
และที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Last Odyssey นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน In Game กันแล้วนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในแผนที่ของเมืองหลักของเรานั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆกดออกไปที่แผนที่โลกนะครับ ก็จะเห็นว่านี่จะเป็นแผนที่โลกขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้เรียนให้ทราบก่อนเบื้องต้นคือตอนนี้ตัวเกมอยู่ในช่วงทดสอบภายในนะครับผมก็มันจะอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเมืองคนอื่นๆมากนักกันนะครับ ภายในแผนที่โลกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยจุดฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นคาโคซาแคมป์นะครับ ก็สามารถเข้าไปจัดการ monster ที่ยึดครองอยู่นะครับแล้วก็ฟาร์มทรัพยากรได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกลุ่มของ monster นะครับที่เราสามารถใช้กองทหารของเรามาโจมตีได้เช่นกันนะครับกลับมาดูในเมืองกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบาย gameplay คร่าวๆนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเกมนี้เนี่ยจะเน้นให้เราพัฒนาเมืองของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สร้าง unit ที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะไปฟาร์มทรัพยากรให้มากขึ้น ต่อสู้กับศัตรูที่เก่งขึ้น และพอได้ทรัพยากรมากขึ้นเนี่ยก็จะมาพัฒนาเมืองให้แข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นไป ไปดูเรื่องของสิ่งก่อสร้างนะครับ ก็อันแรกเลยก็จะเป็นนี่นะครับ Lord Castle นะ หรือว่าที่เกมอื่นเขาเรียกว่า Town Hall นะครับ ภายใน Lord Castle เนี่ยเราสามารถคลิกเข้ามานะครับ เพื่อที่จะดูการวิจัยแล้วก็อัปเกรดเทคโนโลยีต่างๆได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Town Hall ของผมก็จะเป็นเลเวล 11 นะครับผม แล้วก็มันจะมีการวิจัยเนี่ย Herbal Clinic นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับที่รักษาพยาบาลของทหารที่บาดเจ็บนะครับ มี Gold Mine นะครับที่จะเป็นการฟาร์มโกก็คือเงินในเกมนั่นเองนะครับให้เราตามช่วงเวลานะ ยิ่งเลเวลมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งฟาร์มได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดในส่วนของ unit นะครับ unit ในเกมนี้จะมี 3 ประเภท Infantry Unit เนี่ยก็จะเป็น unit โจมตีใกล้นะครับ Remote Unit ก็จะเป็น unit โจมตีระยะไกล Cavalry Unit ก็จะเป็น unit ประเภทขี่ม้านะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดนี่ Gold Construction แล้วก็จะเป็น Drill Ground Synthesis นะครับ อันนี้ก็คือยิ่งอัปเกรดตรงนี้มากเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งทำการผสมสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ของผมเป็นเลเวล 11 นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็น Drill Ground Construction นะครับ ยิ่งอัปเกรดมากเท่าไหร่การกดสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันก็จะเลเวลมากขึ้นนั่นเอง อย่างตอนนี้ของผมเป็นเลเวล 9 ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างสิ่งก่อสร้างให้ดูนะครับ อันนี้ก็คลิกที่ building นะครับ ปัจจุบันสิ่งก่อสร้างก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะ แต่ว่าอันนี้อย่างที่เรียนได้ทราบว่าเป็นในช่วงทดสอบนะครับ ในช่วงเกมเปิดจริงเนี่ยก็อาจจะมีอะไรอัปเดตก็รอติดตามกันละกัน เดี๋ยวผมจะลองทำการสร้าง Gold Mine ให้ดู 1 ที่นะครับ เราก็จะสามารถเลื่อนได้นะครับว่าอยากจะเอาไปสร้างตรงไหนเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอาจจะเป็นสร้างไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับผมแล้วก็สำหรับระบบการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างของเกมนี้นะคือคุณจะต้องทำการรวม 2 สิ่งก่อสร้างที่มีเลเวลเดียวกันนะครับเข้าด้วยกันมันก็จะอัปเกรดไปเลเวลต่อไปยกตัวอย่างเดี๋ยวผมสร้างให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็น Gold Mine Level 9 ใช่ไหมครับ2อัน วิธีการอัปเกรดเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากก็คือมันทำการลากแล้วก็เอาเข้ามารวมปึ้มเรียบร้อยครับและตอนนี้เนี่ยก็อัปเกรดเป็น Gold Mine Level 10 เรียบร้อยนะครับอัตราการฟาร์มโกปัจจุบันเนี่ยก็คือ 66 ต่อวินาทีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าการอัปเกรดครั้งนี้นะจากเลเวล9ไปเลเวล10 จะเพิ่มขึ้นมา 2 ต่อวินาทีนะครับในเกมนี้เพื่อนๆสามารถลากสิ่งก่อสร้างต่างๆ ได้แบบตามอัธยาศัยเลยนะครับจะไม่มีการ fix ที่ล็อกที่ใดๆนะเพื่อนๆสามารถบริหารจัดการในเมืองได้เลยนะครับนี่ผมจะลากต่อปึ้งเนี่ยเห็นไหมครับก็คือตอนนี้เนี่ยโกมาของผมเป็นเลเวล11 แล้วได้ 68 ต่อวินาทีนะครับซึ่งเป็นเลเวลสูงสุดที่ผมวิจัยขึ้นมาได้ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะสำคัญนิดนึงสำหรับการฟาร์มโกในเมืองเนี่ยเวลาที่โกมันเต็มเนี่ยอย่าลืมมาคลิกรับด้วยนะครับเพราะถ้าไม่รับเนี่ยโกมันก็จะไม่ผลิตนะครับเราจะต้องทำการมาคลิกรับเพื่อให้มันผลิตได้ต่อเนื่องนะครับและในกรณีที่เลเวลเราไม่มากพอนะครับหรือว่าค่าวิจัยเราไม่มากพอเนี่ยเวลาทำการลากเพื่อที่จะอัปเกรดเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าเนี่ย gold mine synthesis นะครับจากเลเวล11 ไปเลเวล12นะมันจะต้องการอะไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องการ Lord Mansion เทคโนโลยีถึงเลเวล12นะครับเขาก็มีการอำนวยความสะดวกนะเราสามารถคลิกปุ่มตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปอัปเกรดได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับบ้านของผมนะครับการอัปเกรด Lord Mansion จาก 11 ไป 12 เนี่ยมันจะต้องการเนี่ยไอเทมชิ้นนี้นะที่เป็นรูปบ้านแล้วก็รูปค้อนสีเขียวนะครับทั้งสิ้น 50 ชิ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะครับเนื่องจากว่าใช้อัปเกรดไปจนถึงเลเวล11 แล้วเนี่ยก็คือของหมดไปแล้วนะครับเราจะต้องทำการฟาร์มในฉากนะเพื่อที่จะได้รับใบอัปเกรดบ้านเพิ่มเติมนะครับซึ่งใบอัปเกรดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ใบอัปเกรดบ้านนะครับเนี่ยก็จะมีใบอัปเกรดเหมืองทองใบอัปเกรดค่ายทหารม้าค่ายทหารราบค่ายนักธนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีหลาย ๆ แบบทรัพยากรเหล่านี้นะครับก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลย ต่อมาเดี๋ยวพามาดูเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในการสร้าง unit ต่างๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลากมาให้ดูง่ายๆนะอันนี้เป็นบ้านของทหารราบนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านของประเภทนักธนูนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านของประเภททหารม้านะครับซึ่งก็จะคือ3 unit ในเกมนั่นเอง วิธีการสร้างนะก็ง่ายๆแล้วแค่ทำเนี่ยคลิกไปที่บ้านนะครับแล้วก็กดสร้างนะมันก็จะเป็นการใช้โกในเกมนะครับสร้างทหารขึ้นมา ซึ่งมันจะเห็นออกมาเป็นทหารที่ยังเป็นแบบตัวจางๆนี่ใช่ไหมครับตัวที่เป็นตัวจางๆเนี่ยก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับซึ่งถ้าเลื่อนมาดูตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยมีทหารบางส่วนของผมที่สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ในเกมนี้นะเขาสามารถอัปเกรด unit ได้ด้วย โดยการลากมารวมกันนะครับเหมือนกับตอนที่เราอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนั่นเองเนี่ยลากขึ้นมาปึ้งนี่เรียบร้อยนะครับอัปเกรดนะไปเลเวล3นะครับเนี่ยลากปึ้ง อัปเกรดนะครับผมนี่เห็นไหมทหารม้านี่ลากมานะครับตอนนี้อัปเกรดไม่ได้นะเลเวลเต็มนะครับนี่ตัวไหนที่มันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามลากมาไว้ใกล้ๆกันนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับก็สำหรับ unit ที่อยู่ในเมืองนี้ไม่ได้มีผลกับการป้องกันการโจมตีหรือว่าอะไรนะครับมันจะเป็นการแบบแสดง unit ที่ให้ทราบว่าตัวเรามีทหารอยู่ในบ้านเฉยๆนะครับการวาง unit เนี่ยไม่มีผลสำหรับเกมนี้ ต่อมานะครับจะพามาดูอีกหนึ่งระบบนะครับก็คือระบบฮีโร่นั่นเองในเกมนี้นะ ฮีโร่เนี่ยเขามีเป็น NFT ด้วยนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยจะมี NFT อยู่ 2 ประเภทก็คือ NFT Hero กับ NFT แบบ Land นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ทราบในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องในรายละเอียดของฮีโร่กันก่อนยกตัวอย่างมาสักตัวหนึ่งตรงนี้ของเป็นตัวนี้ของผมเป็นออโต้นะครับขั้น1นะครับผมแล้วก็เนี่ยมี skill นะครับ King's Expedition นะครับผมเขาบอกว่าจะ deal direct damage to target นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 600 แล้วถ้าอัปเกรดขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยเป็น 600 700 800 1000 1200 แล้วก็จะมี skill อื่นๆอีกนะครับจะได้รับมาโดยการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่า unlock เนี่ยโดยการอัปเกรดฮีโร่ไปสู่ 2 ดาวนะครับตอนนี้ฮีโร่ผมแค่ 1 ดาวเท่านั้นแล้วก็สำหรับการพัฒนาในเรื่องของ Unit Hero นะครับตรงนี้เราสามารถคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหมผมจะมี EXP Book อยู่นะครับ100 1,000 แล้วก็ 5,000 นะอันนี้ผมจะลองกดเลยนะครับนี่เห็นไหมบวก EXP 5,000 เนี่ย level up ขึ้นมาแล้ว นี่ 5,000 นี้นี่คลิกไปเล่มเดียวเองนะครับเป็นเลเวล5เลยนะผมจะใช้ต่อเลเวล6นะครับ นี่เลเวล7นี่ หมดแล้วนะครับตอนนี้ได้มาเลเวล8นะครับผมใช้ให้ดูทุกเล่มเลยก็แล้วกันใช้ให้หมดเลยแล้วกัน ปึ้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ unit ของผมก็เป็นเลเวล8เรียบร้อยนะครับนอกจากที่จะอัพเลเวลเพิ่มดาวแล้วก็อัปเกรด skill เนี่ยยังมีระบบ Equipment ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟังก์ชัน Equipment เขายังไม่เปิดใช้งานและสำหรับในเรื่องของการอัปเกรด skill นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้นี่เลยนะครับเศษของตัวละครนะครับเพื่อที่จะมาอัปเกรดเลเวล skill ต่างๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟีเจอร์มันยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามในตอนเกมเปิดจริงนะครับผมว่าจะอัปเกรดแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมองสังเกตมาที่ขวาล่างนะครับจะมีคำว่า NFT อยู่นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่า Hero Unit ในเกมนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น NFT เพื่อนำไปซื้อขายได้บน Marketplace ด้วยนะครับก็ใครมีฮีโร่เก่งๆนะก็สามารถมิ้นไปขายเป็น NFT ได้ด้วยนะครับผมดู gameplay คร่าวๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการต่อสู้กันบ้างนะสำหรับการต่อสู้นะครับเราจะต้องออกไปที่แผนที่โลกนะครับเนี่ยจากแผนที่ในเมืองเราเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับออกมาที่แผนที่โลกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการค้นหา monster สักตัวหนึ่งนะเนี่ยคลิกนะครับแล้วก็เลือกเป็นนี่แล้วกันนะครับคาโคชานะครับสำหรับเลเวล2เนี่ยผมอาจจะยังไม่ไหวนะผมเลือกเป็นเลเวล1แล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะค้นหานะตัวละครศัตรูนะครับเลเวล1ที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยกด search ได้เลยเนี่ยแล้วพอเจอแล้วนะครับเราก็ทำการคลิกนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็คลิกที่ attack นะครับเนี่ยตัวนี้มันในหน้ารายละเอียดมันจะบอกด้วยนะครับว่าแบบตัวละครศัตรูเนี่ยจะ drop อะไรบ้างเนี่ยยกตัวอย่างใบนี้เราต้องการมากเลยใช่ไหมเราจะอัปเกรดบ้านเป็นเลเวล12นะครับมันจะต้องใช้ถึง50ใบนะครับแล้วก็คัมภีร์ EXP แล้วก็ item drop ต่างๆนะครับเนี่ยกด attack นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ create troop นะครับหรือว่าสร้างกองกำลังที่จะบุกไปโจมตีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวละครออโต้นะครับที่เราได้ทำการอัปเกรดเมื่อสักครู่เนาะเลเวล8นะครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทหารนะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่นะว่าแบบจำนวนทหารสูงสุดที่เราแบกไปได้เนี่ยก็ตรงนี้ก็เป็น 200,000 ใช่ไหมครับแล้วก็มี total power แล้วก็ load นะครับเนี่ยผมจะกดแบบ max เลยนะนี่เห็นไหมผมแบกไปปัจจุบันคือแค่ 930 ตัวเท่านั้นเอง total power ก็คือ 903,000นะครับ load อยู่ที่ 437,000 นะครับผมและเมื่อจัดกองทัพเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถคลิกที่ March นะครับไปได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีลูกศรเขียวๆวิ่งมานะก็คือจริงๆแล้วก็คือกองทัพของเรานั่นแหละนะครับที่กำลังจะวิ่งมานี่โอ้โหค่อนข้างไกลนะครับเพราะว่า ใกล้ๆตัวใกล้ๆบ้านผมที่มันเกิดเนี่ยผมตีทิ้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งกันแล้วกันให้กองทหารของผมเนี่ยมันวิ่งไปจนถึงเป้าหมายนะครับโอเคครับ ตอนนี้ unit ของผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นฉากการต่อสู้เล็กน้อยนะ มันจะไม่ได้มีการตัด cutscene อะไรนะครับ มันจะเป็นการตีกันนอกจอเลยนี่เรียบร้อย victory นะครับ แล้วพอชนะแล้วเนี่ยมันก็จะมี report ออกมาให้เราอ่านด้วยนะ ว่าเนี่ยกองทหารเราชนะแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเราเนี่ยได้ reward จากการฆ่าเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ กองทหารเราสูญเสียเท่าไหร่ แล้วตัวละครฮีโร่เนี่ยได้ค่าประสบการณ์เท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยกองทัพที่พ่ายแพ้นะครับมี unit อยู่ 750 ตัวนี้ก็ตายทั้งหมดนะครับและเมื่อต่อสู้เสร็จแล้วนะกองทหารของเราเนี่ยมันจะไม่ได้เดินกลับบ้านอัตโนมัติเหมือนเกม RTS อื่นๆนะครับเราจะต้องทำการคลิกแล้วก็ส่งมันกลับบ้านด้วย พอกลับบ้านแล้วเนี่ยมันถึงจะสามารถส่งออกไปผจญภัยที่อื่นต่อได้นะครับถ้าไม่ได้คลิกกลับบ้านเนี่ยมันก็จะเหมือนกับกองทหารเราเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนะครับผมก็จะใช้งานต่อไม่ได้นะฮะมาดูในส่วนของทรัพยากรในเกมนี้กันบ้างนะครับจากที่เราต่อสู้แล้วก็ได้ทรัพยากรมาเมื่อสักครู่นี้นะนี่ผมก็จะมีนะครับหีบเงินนะครับเนี่ยก็มีสีเขียวนะ 1,000 สีฟ้า 10,000นะครับสีม่วง 100,000นะครับนี่ก็จะมีแบบถ้าใครที่แบบว่าอัปเกรดไม่พอทรัพยากรขาดอะไรเงี้ยสามารถมากดใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีนี่เรื่องของใบ speed up ต่างๆนะครับและอีกหน้าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของใบทรัพยากรในการ craft ต่างๆเมื่อสักครู่ผมมี 5 ใบใช่ไหมครับเนี่ยก็ไปจัดการ monster level 1มา 1 ตัวตอนนี้ก็มี 6 ใบแล้ว ถ้าอยากอัปเกรดบ้านหลักไวๆนะครับก็จะต้องทำการฟาร์ม monster เยอะๆนะแล้วก็ monster ที่เลเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะ drop ทรัพยากรที่มากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของโทเค็นแล้วก็ NFT ในเกมนี้กันบ้างนะครับนี่คลิกเข้าไปที่ wallet นะครับมันก็จะแสดงอยู่นะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบภายในนะครับไอ้มูลค่าตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้มีจริงนะเป็นตัวเลขที่เขาแบบ สมมุติขึ้นมาเฉยๆนะครับก็จะเห็นว่า current balance ของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญดอลลาร์นะครับโอ้โหถ้ามีจริงรวยตายเลย แล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะมีโทเค็นอยู่ 2 ประเภทก็คือ War Token แล้วก็เป็น OD Token นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีส่วนของ Hero NFT เนี่ยผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็ NFT Land นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มี ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้ง Hero NFT แล้วก็ NFT Land เนี่ยเปิดให้ Pre-sale ประมาณเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดในส่วนของ NFT กันนิดนึงนะครับผม เขาบอกว่าในเกมนี้เนี่ยจะมี NFT ทั้งหมดอยู่ทั้งสิ้น 160,000 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น NFT ประเภทต่างๆนะ 4 แบบด้วยกันนะครับผมนี่ในส่วนนี้ก็จะบอกว่าเป็น 5 type of resource นะครับ ก็คือไม้ข้าวโพด ทอง หิน แล้วก็อัญมณีนะครับ ใครที่ครอบครอง NFT ประเภทนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสในการฟาร์มทรัพยากรเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมี NFT ประเภท Carcosa Monster นะครับผมเนี่ยเป็น monster ประเภท Hellhound Witch Doctor Dark Guard Carcosa Centurion ต่างๆ มากมายนะไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น NFT Land ประเภทที่อยู่อาศัยของ monster เป็นแคมป์ของ monster นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Seven Type of Geography นะครับ ใน land แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ geography หรือว่าหลาย ๆ ภูมิประเทศนะครับ ก็จะเป็นเนี่ย grassland forest mountain farmland lumber yard แล้วก็ mine นะครับ แล้วก็มี NFT ประเภท Hall City ด้วยนะครับ Hall City เนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นการที่ Town Hall ของเราเนี่ยจะเป็น Town Hall แบบพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเขาจะพูดถึงเรื่องของ Benefit นะครับสิทธิประโยชน์ต่าง ๆ ที่ผู้ที่ครอบครอง land เนี่ยจะได้รับนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า สำหรับ Land Owner นะจะมีโอกาสได้รับ AirDrop นะครับแล้วก็เป็น NFT Hero นะแล้วก็จะมีเรื่องของการ Whitelist ในการจำหน่ายโทเค็นเพิ่มเติมของเกมนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่มี NFT Land เนี่ยก็อาจจะต้องไปแย่งชิง Whitelist กันนะครับแต่ว่าใครที่มี NFT Land เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ Whitelist ทันที และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์เข้าร่วมทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ Community Event ของทางตัวเกมเขาด้วยนะครับในส่วนนี้เขาจะอธิบายถึงเรื่องของ unit นะครับก็ unit จะมีทั้งหมด 3 กลุ่มใช่ไหมครับทหารราบ นักธนูแล้วก็ทหารม้านะครับมันจะมีการแพ้ทางชนะทางกันอยู่ด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นทหารม้านะครับชนะทางนักธนู นักธนูชนะทางทหารราบแล้วก็ทหารราบเนี่ยชนะทางทหารม้านั่นเอง และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ roadmap นะครับตอนนี้เนี่ยจากที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ปัจจุบันก็เป็นช่วงประมาณเดือนมีนาคมใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเขาประกาศว่าในช่วงเดือนเมษายน 2024 นะครับจะมีการเปิดให้เล่น private beta test นะครับแล้วก็จะมีการทำ NFT sale ด้วย ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับลองติดตามแล้วกันนะครับข่าวสารเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ข่าวสารต่างๆไว้ให้ และเกมจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ และในส่วนนี้นะครับเขาจะอธิบายในเรื่องของ tokenomic ของเกมนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจะมีโทเค็นอยู่ 2 ประเภทนะครับก็คือสำหรับผู้เล่นนะครับที่เข้าเล่นในเกม Last Odyssey นะครับคนที่ไม่มีฮีโร่ NFT นะครับเวลาต่อสู้ PVP ชนะเนี่ยมันก็จะได้รับเป็น War Token นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่ได้รับมาจากการ PVP กับผู้เล่นอื่นนะครับ แต่ว่าใครที่มี NFT Hero นะครับ จะมีโอกาสได้ทั้งเหรียญ War แล้วก็เหรียญ OD ด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญ OD เนี่ยสามารถนำไป stake เพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนี่ได้ตรงนี้นะครับที่ OD นะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญ War นะครับก็จะสามารถนำไปอัปเกรด Hero NFT ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโทเค็น OD เนี่ยก็ยังจะใช้ร่วมกับคอนเทนต์อื่นๆในเกมด้วยยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์ที่จะมีเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ครอบครอง land นะครับเนี่ยใครมี land NFT นะครับก็จะมีโอกาสในการ produce gem นะครับนี่ gain advantage in conquest event นะครับสามารถฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ได้ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ถือครอง land เท่านั้นนะครับและนั่นนี่ก็จะเป็นการสรุปนะครับว่า OD Token เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับนี่มันจะเป็นของรางวัลในการ PVP นะครับอย่างที่บอกว่าต้องเป็นผู้เล่นที่มี NFT Hero เท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็น Governance Token นะครับสำหรับใช้อัปเกรด Building นะครับแล้วก็การสร้าง Hero NFT นะครับหรือว่าการซื้อ NFT ต่างๆเนี่ยก็จะใช้เหรียญ OD หมดเลย นอกจากการที่จะไป PVP ได้แล้วนะครับเหรียญ OD เนี่ยจะสามารถฟาร์มได้จากผู้ที่ถือครอง NFT Land ด้วยนะครับ ต่อมาเหรียญที่2นะครับก็จะเป็น War Token นะครับเรียกว่าเป็น In Game Token กันละกันนะครับเราจะได้จากกิจกรรม PVP Activity ต่างๆนะครับเช่นการฟาร์ม การทำ quest การผจญภัยต่างๆสำหรับ use case เนี่ยก็ใช้สำหรับการอัปเกรดทหาร อัปเกรดเทคโนโลยี อัปเกรดสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับซึ่งจริงๆในช่วงแรกเนี่ยมันจะใช้โกในการอัปเกรดใช่ไหมครับแต่ว่าในระดับสูงๆขึ้นไปนะครับเราจะต้องเริ่มทำการฟาร์ม War Token นะครับเพื่อที่จะใช้เป็นทรัพยากรในการอัปเกรดนั่นเอง และสำหรับตอนนี้นะครับใครที่เริ่มสนใจเกมนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เข้าร่วมนะครับใน gleam.io นะครับก็คือการติดตามช่องทางข่าวสารต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเนี่ยมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะเนี่ยติดตาม Last Odyssey บน Twitter ติดตาม Last Odyssey บน YouTube ติดตาม Last Odyssey บน Telegram นะครับเนี่ย Follow Medium Join Discord และนอกจากนั้นนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับจะมีการแจกรางวัลเป็นเหรียญ USDT นะครับถึง 500 USDT เลยทีเดียว ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทนะครับ พอทำการคลิกติดตามช่องทางต่างๆ ตรงนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับมา Submit Wallet ตรงนี้ด้วยนะ เป็นเลข wallet เป็น BEP 20นะครับไว้สำหรับรับรางวัล USDT นะครับเดี๋ยวผมจะทำเลยโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทาง Gleam.io เรียบร้อยใส่กระเป๋า USDT เรียบร้อยแล้วด้วยก็หวังว่าจะเป็นผู้โชคดีนะครับทุกๆคนในส่วนของลิงก์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คำอธิบายคลิปนี้กันแล้วกันเลื่อนลงไปกดดูกันได้นะครับเข้าร่วมฟรีนะครับก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะลุ้น AirDrop USDT มูลค่ากว่า500เหรียญดอลลาร์นะครับผมเนี่ยระยะเวลาตอนนี้นะอยู่อีกตั้ง28วันนะครับยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกันแล้วกันนะครับและนี่ก็คือ Last Odyssey นะครับผมเกมแนว RTS แบบ Play and Earn นะครับผมที่ใกล้จะเปิดให้บริการแบบ Beta Test แล้วเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่จะแจก500 USDT AirDrop นะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะก็สามารถเข้าร่วมนะครับการประมูล NFT Land ได้นะครับผมซึ่งสิทธิประโยชน์ของคนที่ถือ NFT Land เนี่ยก็มีมากมายนะครับใครที่สนใจเนี่ยช่องทางติดตามข่าวสารต่างๆลิงก์กิจกรรมต่างๆผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องฝากเอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครชื่นชอบและโอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีเกมที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเกมในส่วนของ Play and Earn เนี่ยเราค่อนข้างติดตามกันอยู่แล้วนะข่าวสารวงการนะครับผมก็ถ้าไม่อยากพลาดเกม Play and Earn ที่สามารถหาค่าขนมได้เล็กๆน้อยๆยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่ง Top Game Thailand ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ